ข้างหลังหน้าไปนั่งเล่นมากๆเลยใช่ไหม คือแบบมันน่านั่งมากเว้ยทุกคนบรรยากาศแบบเนี้ย ลองคิดสภาพลงไปนั่งดิเห็นไหมกองไฟแคบๆอยู่กลางป่ากลางเขาอะไรเงี้ยไม่เล่นอย่าโดดนะ ฮะ อย่าบอกนะว่า ลองคิดสภาพลงไปนั่งดิเห็นไหมกอง ไอเวรเนี่ย <laughs> ตายละ คือเมื่อกี้เขาหลุดกางเกงใน เพราะเขาไม่รู้ว่ากระโดดแล้วมัน เธอดูกางเกงเขาไม่ได้ตั้งใจ
朋友是一个坚韧不拔的纪录片。
ขอดูหางหน่อยขอดูหางหน่อยเหรอ หาง มันบังเนี่ยใช่ไหมต้องเปลี่ยนผมเป็นผมสั้นเนาะ คุณนะ อ่ะดูหาง หางปะ character สาวแว่นก็น่ารักเหมือนกันนะใช่ไหมหรือผมใส่แว่นดีว่ารอบหน้าแบบไลท์ทูดีตัวหน้าใส่แว่นดีไหม ผมเห็นช่วงนี้คุณอีดีทายเขาเอาแต่ว่าตัดช่วง moment ตลกตลกเลยไม่มีช่วงไฮไลท์น่ารักน่ารักบ้างเลย เนี่ยคุณอีดีทายเอาไฮไลท์นี้เป็นไฮไลท์น่ารัก น่ารักแบบลักขโมย พี่กับพี่นะเป่ายิงชุบกันใครแพ้เต้นครับ ทำไมอะ
Why not?
ไม่เอาผมแพ้เป่ายิงชุบผมเต้นอยู่แล้วชัวร์ผมไม่มีดวงด้านการเป่ายิงชุบเลยผมเป่ายิงชุบแพ้ง่ายมาก เธอเป่ายิงชุบกัน มาเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ ยิง ชุบ ยิงชุบ เห็นไหมผมแพ้ ขอเต้นเสียวๆเลยค่ะ เสียวๆขอไปวางแผนแป๊บ
บีดีบีดาบีดีบูบูบีดาบีดีบู
ช่วงนี้อีดีทายเขาเอาแต่ตัดช่วง
บีดีบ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 ี
moment ตลกๆเลยไม่มีช่วงไฮไลท์น่ารักน่ารักบ้างเลยพาชมบ้านได้ไหมครับชมบ้านเหรอ ลองดูก็ได้พาชมบ้าน เฮ้ย คือหัวข้อตั้งไว้ว่าต้องเป็นชุดน่ารักไม่ใช่ชุดปัญญาอ่อน แล้วดูมันดิ แล้วดูมันดิ แล้วดูมันดี แล้วคือแบบผมมาไลฟ์แบบด้วยความแบบว่าเอ้ยเรามาไลฟ์ชุดว่ายน้ำน่ารักกันแล้วเรามาอวดชุดว่ายน้ำน่ารักกันแล้วดูชุดว่ายน้ำที่พวกผมได้ดิ What the fuck man เล่นบางๆกันระหว่างน่ารักกับปัญญาอ่อนมันไม่เหมือนกันนะเด้อ
A few minutes later.
แม่ฉลามตาย ฉลามตายแล้ว นอนไม่หลับหลับไม่สบายครับ แต่ผมช่วยอะไรไม่ได้นะให้ผมช่วยอะไรอ่ะจริงไหมเออผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไรช่วยช่วยกล่อมอ่ะ แล้วกล่อมนอนแล้วกันนะ กล่อมนอนกล่อมนอนโอ้หลับไปสบายนะหลับไปสบายหลับไปสบายหลับไปสบายอย่าตื่นมาอีกเลยนะจนกว่าจะเช้า อะไรเงี้ยปอบงี้เลยเปล่าผมปอบเก่งอยู่นะผมว่าผมกล่อมคนนอนได้อยู่นะ
No.
เป็นการปอบที่ดีมากครับก็ดีแล้วที่ชอบ ผมเนี่ยมันก็เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ของผู้หญิงแบบปอบให้ดูอ่อนโยนก็ อ่อนโยนนะอ่อนโยน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนอรุณสวัสดิ์ทุกคนครับน่าจะเป็นเช้าเสียงเบาจริงใช่ เบามากแบบเพิ่งตื่นเลยสะลึมสะลือ เสียงเหมือนซอมบี้ในเกม Minecraft เลย เบอร์ <laughs> อันนี้ก็อยู่ในชุดนอนฮะในชุดนอนผม อย่าไปคิดอะไรลามกกันแล้วกันนะแต่พวกลามก ไปชุดเต็มๆได้ไหมครับ ได้แต่ขอเวลาลุกแป๊บนึงได้ไหม
A few moments later.
ได้เห็นไหมเห็นชุดเต็มตัวปะ แล้วก็ชุดนี้ทำงี้ได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยวดู YouTube บินนะเดี๋ยว ให้ดูตรงไหนได้บ้างอ่ะมัน แคบขนาดไหนครับขนาดที่ว่ามันเปิดหน้าอกมากๆเลย มาพร้อมยังเดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะครับให้คนในแชทนับเลยเดี๋ยวผมให้เกียรติคนในแชทเปิดเลย3มา3ช่วยครูบาช่วยหมูเด้งด้วย2อ่ะ2 2แล้ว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 อ่ะ1 1 1 Merry Christmas ครับ Last Christmas I give you my heart <laughs> Merry Christmas ครับทุกคน ไม่บิดไลน์แล้วเห็นไหม อันนี้มาเป็นร้านบาร์ มันมีให้เล่นเต็มเลยแบบ มีกระทะด้วยถามว่าไว้ทำอะไร
Do you have any ibuprofen? I got a headache.
แล้วก็มีชาโคนะไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไร จะทำให้ชาโคมันร้อนทำไมก็ไม่รู้เอาไว้กินเหรอ วันนี้ผมจะมาโชว์การกินชาโคอย่างถูกต้องนะครับขั้นแรกต้องทำให้ร้อนก่อนนะครับจากนั้นก็ อาบ
これは鳩ですか？
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ขอดูชุดเต็มหน่อยครับ นี่มันตัวเก่านะฮัลโหลไม่ใช่ชุดโปรใหม่ใจเย็นนะทุกคน แขนมีสั้นๆนะ สั้นดิ สั้นดิสั้น สั้นเหมือนแม่ ให้เปิดเลยไหมให้เปิดเลยไหมเท้า ที่เท้า ที่เท้า นี่ ที่เหลือค่อยไปดูต่อพรุ่งนี้ ผมนอนละสวัสดีครับ เอา พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นอ่ะแยกย้ายพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ใช่ พรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่กันนะครับ เห็นโมเดลยังเห็นโมเดลยังเห็นโมเดลยังนะอยากเห็นแล้วนะ มา 3 2เฮ้ยเลิกลอยน้ำนี่ปัญญาอ่อนเลยเฮ้ย3 2 1ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักใช่ไหมใช่ไหมคนเดียวน่ารักเนาะน่าจะแปลกๆหน่อยนะทุกคนแต่เดี๋ยวก็ชินเองหมดตัวแล้วครับขอรอยยิ้มกระชากไกลแบบแม่เล็มหมุนๆหน่อยครับหมุนก็หมุนวี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเสียงน้ำชวนให้นอนใช่ไหม ดังไปไหมหรือว่าเบาไป มีอะไรในน้ำเหรอครับน้ำมันสะท้อนเหรอ ตอนแรกไม่เห็นสะท้อนนะ ก็เห็นให้ดูพื้นก็นึกว่าดูอะไร มันมองไม่เห็นมันหน้าอกมันบังอยู่ เอ้ยคุณว่าขอเข้ามา ว่าใส่ VR เข้ามาเบอร์
ใช่ก็ว่าจะมาหาถ่ายรูปสักแมปหนึ่งนี่แหละ <laughs> เห็นเมื่อกี้มีคนบอกว่ามีคนหลุดนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าน้ำมันใสด้วยนะดูดีแม่งโป๊เลยอะ
อ่า เอ้ยของผมรอดเว้ยของผมมีชุดที่เป็นกางเกงไงผมรอดละ
นี่กางเกงเหรอ
ฮะ
นี่กางเกงเหรอ สวัสดีครับสวัสดียามดึกตีหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าดึกหรือเปล่าแต่ผมว่าดึกนะเจ๊ จะหลับแล้วนอนเลย ปกตินอน4 ทุ่มวันนี้พิเศษหน่อยตีหนึ่งพรุ่งนี้ตาแดงไปทำงานกันครับ <laughs> อย่าฝืนเลยครับทำไมชอบฝืนกันไม่เข้าใจทำไมต้องฝืนกันด้วยทำไม พาผมเรียนซุกี้เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวนี้ไม่มีตังค์ครับผมเป็นวีที่จนที่สุดในโลกถูกคุณฮินะดูแลแล้วก็คุณก้าวเปตังแล้วคุณนีโอแล้วก็คุณ FBI เลี้ยงฟูฟักขึ้นมาจนอ้วนขนาดนี้ใช่ผมอ้วนมาก ดูดิอ้วน ทุกคนรู้เปล่าทุกคนพลาดอะไรไป เธอมาโชว์ดิว่าคนดูพลาดอะไรไป เธอโชว์ดิว่าคนดูพลาดอะไรไปแบบของเธอคนเดียวอะไรเงี้ยแบบสิทธิพิเศษของเธอคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วมันเห็นด้านบนอะไรวะเปิดด้านล่างด้านบนคืออะไรอ่ะ
Fire! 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 เป็นไร เป็นแม่ โอ้ โอ
เราก็รู้กันอยู่แล้ว
้ โอ้
เออ
โอ้
แล้วใครมาคางอะไรวะ
<laughs>
อยู่ๆก็โอ้
ผมอย่างเทพอะไลฟ์จอ Discord ไปด้วยไลฟ์ยูทูบเบอร์ไปด้วย
เอ้ยเลิก เลิกอวดคอมพิวเตอร์ได้แล้ว
เปลี่ยน
อวด กูไม่ได้อวด
เฮ้ยแล้วทำไมรูปตัวละครมันเยอะจังเลยมันเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้กอกุระ ซ้ายสุดโลโบโกะอันนั้นตัวอะไร
แม่มึงไง
ไม่รู้ มีคนดำหนึ่งคนด้วย
เอ้าแน่นอนผมต้องคงคนดำเอาไว้ fucking
อะไรวะ
fucking นี่
No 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไล่แล้วเปิดไล่แล้ว
อ๋อโดน
อย่าพูด
อย่าเพิ่งเอ็นอย่าเพิ่งเอ็น
ไม่เหมาะสมเลย
นึก
อืม
เขาว่ากันว่า1วิวใน YouTube ได้ประมาณ30 บาท1วิวใน Pornhub ได้300 บาท We gonna make Pornhub video now แบบคลิกเบ็ดเลยแบบว่า วันนี้มานอนกับรุ่นพี่ของเพื่อนเน่ clickbait จัดอะ
ทำไมหกถึงกลัวเจ็ด
ทำไม
เพราะเจ็ดเป็นคนผิวดำ
คือแชท สังคมทำให้เราเปลี่ยนไป
ยังเจ็ดเป็นคนดำ พี่น้าอยู่กับเรมมาหลายปีเหนื่อยไหมครับ
ต้องมานั่งฟังอย่างนี้ทุกคนคิดว่าไงอะ <laughs> มันก็ตลกเหนื่อย บางทีก็แบบโอ้โอ้อะไรเรื่องไหน มุกแต่ละมุกสุดยอดมาก